ไปดูบ้านสวยสไตล์ Minimal Luxury นะคะ หลังใหญ่ทีเดียวแหละ พื้นที่ใช้สอยเยอะ Double Volume เนี่ยสูงถึง หกเมตรห้าสิบ เซนเลยทีเดียว โปร่งสบาย ทั้งโครงการมีแค่ สี่สิบเก้า ยูนิตนะคะ เดินทางสะดวกที่สุดใกล้ทั้งถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่และรามคำแหง รวมถึงใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีส้ม ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit นะคะ วันนี้พาคุณมาดูโครงการบ้านเดี่ยวที่ออกแบบได้สวยงามดูดีจริงๆค่ะ เพราะว่าธีมสีภาพรวมทั้งหมดของโครงการเนี่ยเขาใช้เป็นสีขาวที่ดูคลีนคลีนสะอาดตามากๆ ที่นี่คือ The Rux กรุงเทพกรีฑารามคำแหงค่ะ โอ้โห แล้วก็การออกแบบบ้านเนี่ยเป็นสไตล์ใหม่ค่ะ ที่เรียกว่า Minimal Luxury แต่ พื้นที่ใช้สอยในบ้านเนี่ยไม่ได้มินิแบบชื่อสไตล์นะคะ แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะจุใจเลยทีเดียว แล้วก็ก่อนอื่นใดๆทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยขอพูดถึงงานดีไซน์ตัวอาคารการตกแต่ง facade ของเขาดีกว่า เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเห็นปุ๊บครั้งแรกเนี่ย ชอบเลย หลงรักเลยค่ะ เพราะว่ามันดูมีความเป็นโมเดิร์นมากๆ โดยเฉพาะ grille ที่อยู่ข้างบนเป็นแผงขนาดใหญ่เนี่ยโอ้โหได้ความสวยงามแล้วก็ได้ประโยชน์สำหรับการอยู่อาศัยด้วยนะ ข้อแรกเลยก็คือช่วยในเรื่องของการบังแสงที่จะเข้าไปภายในตัวบ้าน แสงจ้าๆข้างนอกแบบนี้นะคะ พอเข้าไปในบ้านปุ๊บแสงผ่าน grille เข้าไปเนี่ยแสงจะ soft ลงทันทีเลย รวมถึงช่วยในเรื่องของการกรองความร้อนด้วย ข้อที่สองก็คือช่วยพรางสายตาจากภายนอกค่ะ เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่อาศัยภายในบ้านเนี่ยโอ้โหได้ความเป็นส่วนตัวสุดๆเลยทีเดียว ส่วนแบบบ้านของ The Rux กรุงเทพกรีฑารามคำแหงที่พามาดูในวันนี้อยู่ด้านหลังค่ะ ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดนะคะ โอ้ยชื่อเพราะมาก ทรงหล่อเลยทีเดียวแหละ ที่ดินของเขานะคะ มาตรฐานเริ่มต้นประมาณ ห้าสิบสอง ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน อย่างที่บอกไม่ได้มินิเลย สองร้อยสามสิบ ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันคือ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ มี สอง ห้องพักผ่อน มีห้องอเนกประสงค์อีก หนึ่ง ห้องแยกต่างหากนะคะ แล้วก็มีห้องครัว แล้วก็รวมถึงบริเวณโรงรถเนี่ยจอดรถได้ สาม คันค่ะ ประตูรั้วบ้านนะคะ ทุกหลังให้ประตูรั้วอัตโนมัติทั้งหมด แล้วก็นี่ระบบ อี วี Charger ค่ะ ติดตั้งไว้ให้เสร็จเรียบร้อยเป็นมาตรฐานเลยนะ ซื้อรถไฟฟ้ามาใช้ปุ๊บ ไม่ต้องมาทำระบบไฟใหม่ค่ะ เสียบชาร์จได้ทันทีเลย แล้วก็ประตูบ้านเห็นไหมคะ จะเป็นประตูบานสวิงนะ โอ้ยสวยเลยทีเดียวแหละ ให้ digital door lock ด้วย เชิญเข้าบ้านค่ะ อื้อหือคือได้ความแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดงัดแงะจริงๆเนี่ย ในบ้านมีระบบสัญญาณกันขโมยติดตั้งไว้ให้อีกชั้นหนึ่ง โอ้โห อยู่แล้วอุ่นใจ โอ้ ในบ้านสวยมากค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ เข้ามาภายในบ้านโซนแรกเขาจะเตรียมเป็น foyer ไว้ให้นะคะ ก็คือบริเวณที่พักคอย ซึ่งเราสามารถ built-in ตู้รองเท้า built-in ชั้นวางของเก็บของก็ได้ รวมถึงมีที่นั่งสวมรองเท้า โอ้โห สบายสบาย แล้วพื้นที่ด้านในนะ คุณเอ๋ย หันไปเนี่ย ว้าวอย่างแน่นอน มาดูค่ะ ส่วน Common Area หรือว่าพื้นที่โถงกลางของโครงการ The Rux กรุงเทพกรีฑารามคำแหงในแบบบ้านที่ชื่อว่า Edward เนี่ยนะคะ เข้ามาตรงนี้เนี่ยจะต้องว้าว double wow เลยด้วยนะ นี่อย่างแรกก็คือผนังหลังบ้านเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่มากๆ แล้วก็ทำเป็น glass block อยู่ข้างบนด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมองขึ้นไปค่ะ โอ้โห หรูหรา Luxury ค่ะ นั่นก็คือเพดานนี้เป็น Double Volume ความสูงตรงนี้เนี่ยประมาณ หกเมตรห้าสิบเซนนะคะ เนี่ยคุณดูพื้นที่สิ Common Area ของเราเนี่ยกว้างขวางโอโถงจริงๆ คือบ้านตัวอย่างเนี่ยจัดให้ดูสามารถมีชุดนั่งเล่นพักผ่อนถึง สอง เซตใหญ่ๆ แบบนี้เลย แล้วก็โซนของ Dining โต๊ะอาหาร สี่ ที่นั่ง หก ที่นั่ง แปด ที่นั่งก็ยังได้ค่ะ การจัดวางทิศทางเนี่ยแล้วแต่ไอเดียของแต่ละบ้านแต่ละคนเลย แล้วก็พื้นที่หลังบ้านที่อยู่ใกล้กับบานกระจกขนาดใหญ่เนี่ยเห็นไหม สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อน outdoor แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วยนะ เพราะอยู่หลังบ้านของเรา แล้วการวางทิศทางของตัวบ้านคือหันทิศเหนือหรือไม่ก็ทิศใต้ เพราะฉะนั้นพื้นที่หลังบ้านเนี่ยได้ใช้ประโยชน์แน่นอนค่ะ เป็นทิศที่รับลมแล้วก็หลบแดดด้วย คือใครที่ชอบแต่งบ้านนะคะ บอกเลยว่าคุณอยู่บ้านหลังนี้เนี่ยมีอะไรให้เล่น มีอะไรให้ตกแต่งเยอะเลย แล้วก็ความสะดวกในการใช้งาน ตรงนี้เป็นโซน dining ใช่ไหมคะ ใกล้ๆกันมีห้องครัวเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ ไม่ต้องต่อเติม อันนี้เป็นบริเวณห้องครัวที่เตรียมไว้ให้นะคะ งานตกแต่งนี่ให้ดูเป็นไอเดียนะ เห็นไหม สามารถทำครัวรูปตัว L แบบนี้ได้เลย กว้างค่ะ เข้ามาช่วยกัน cooking สองคน สามคนเนี่ยสบาย เออพื้นที่ลงตัวงานระบบต่างๆ เขาจะเตรียมไว้ให้นะคะ ประปาสุขาภิบาลไฟฟ้า แล้วก็จะมีหน้าต่างนี่ เปิดระบายอากาศได้ รวมถึงประตูที่อยู่หลังบ้านด้วย เปิดออกไปเชื่อมกับ deck โซนพักผ่อนที่อยู่ด้านหลังเมื่อสักครู่นี้นี่เอง นี่ค่ะ โอ้ย พื้นที่พักผ่อนส่วนตัวหลังบ้าน คือตัว deck นี่คือทำเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตกแต่งเพิ่มขึ้นมา โอเคอะกว้าง สิบเอ็ด เมตร แล้วก็เป็นทิศที่รับลมหลบแดดแบบนี้ ใช้ประโยชน์หลังบ้านได้อย่างแน่นอนค่ะ นี่ทะลุเข้ามาในโซนของ Common Area ก็ได้ โอ้ในพื้นที่ชั้นล่างนะคะ นอกจาก Common Area กว้างๆ ใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย จาก foyer นะคะ เดินฉีกแยกออกมาทางนี้เนี่ย ยังมีส่วนที่เป็น private zone ด้วยนะ อ่ะ ด้านนี้เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ซึ่งทำออกมาได้สวยเลยแหละ เป็น powder room แต่ว่ากว้างใช้งานเนี่ยสะดวกสบายเลยทีเดียว ส่วนด้านนี้เป็นห้องนอนที่ สี่ ค่ะสำหรับบ้านที่มีผู้สูงอายุนะ โอ้อยู่สบายมากๆ ว้าว นี่ค่ะ ในพื้นที่ห้องนอนที่ สี่ อยู่ชั้นล่างของแบบบ้านเอ็ดเวิร์ดนะคะ คือเตียงเนี้ยขยายเป็น หก ฟุตได้สบายๆค่ะ โต๊ะข้างสองข้างวางได้ครบ ปลายเตียงสามารถ built-in ชั้นวางทีวี ชั้นวางข้าวของได้ งานระบบสายเคเบิลเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อย ที่บอกว่าขยายเตียงให้กว้างขึ้นเนี่ย เพราะว่าด้านนี้ยังมีพื้นที่เหลือเฟือเลยนะ บริเวณนี้ก็ทำเป็น walk-in closet ได้เลย จะมีฉากกั้นเป็นบานปิดเป็นห้องแต่งตัวที่มิดชิดก็ทำได้ แล้วก็สะดวกสุดๆ ห้องน้ำส่วนตัวในห้องนอนที่ สี่ ค่ะ คือแยกโซนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower มีฉากกั้นอาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะ หรือถ้าไม่มีผู้สูงอายุก็แล้วแต่ละค่ะ เป็นความอเนกประสงค์ของพื้นที่ที่เจ้าของบ้านสามารถจัดการได้ตามที่ต้องการ จะเป็นห้องทำงานส่วนตัว จะเป็น entertainment room ส่วนตัวดูหนังฟังเพลง ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง พื้นที่ลงตัวมาก flexible มาก ๆ เลยโอ้ยพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านหลังนี้เนี่ย ออกแบบให้ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนทุกตารางนิ้วจริง ๆ ค่ะ นี่ใต้บันได ห้องเก็บของ โอ้โห นี่กว้างๆแบบนี้เลย เก็บของได้เยอะมาก สะดวกจริง ๆ มาขึ้นไปดูบนชั้นสองกันค่ะ โอ้ย บ้านหลังนี้นี่ ว้าวมากจริงๆ ว้าวทุกพื้นที่ นี่ค่ะ บนชั้น สอง ของแบบบ้านเอ็ดเวิร์ดในโครงการ The Rux กรุงเทพกรีฑา-รามคำแหงนะคะ คุณดูสิ โถงกลางเนี่ย กว้างมาก เป็น Family Area เป็น Living Room ที่ สอง ของบ้านได้แบบสบาย ๆ เลย แล้วก็ความโปร่งเห็นไหมคะ Ceiling เนี่ย Ceiling ปกตินะคะ ไม่นับเป็น Double Volume นะ Ceiling ปกติคือ สาม เมตรค่ะ ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างด้วย แล้วความเป็น Double Volume ที่เราเห็นจากข้างล่างเมื่อสักครู่นี้ พอเป็นมุมมองของข้างบนเนี่ย โอ้โห ก็ได้ความสวยงาม แล้วก็การจัดพื้นที่ใช้สอยบนชั้นสองเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเต็มอิ่มจุใจมากๆ โถงกลางเป็น Family Area ได้ เป็น Living ที่สองได้ ห้องนอน สาม ห้องนอน ทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็มีอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์แยกต่างหาก อ่ะ เดี๋ยวมาไล่ดูกันดีกว่า เอาตั้งแต่ Master Bedroom ก่อนเลยนะ มา ด้านนี้ค่ะ อยู่ด้านนี้ โอ้โห Master Bedroom ค่ะ ความกว้างของห้องค่ะ ดูด้านโน้นชั้นวางทีวี built-in ได้ ตรงกลางเห็นไหมคะ เป็นมุมนั่งเล่นส่วนตัว เนี่ย armchair ตัวเนี้ยขยายเป็น daybed เป็น recliner ตัวใหญ่ๆได้เลยนะ สบาย แล้วก็จุดที่วางเตียงนอน คือเตียงใหญ่ หก ฟุต หรือว่าจะเป็นไซส์สั่งพิเศษ อันนี้แล้วแต่คุณค่ะ แล้วคุณดูหน้าต่างรับแสงด้านหน้า บานใหญ่มากๆ ด้านนอกมี grille นะคะ ช่วยปรับแสงภายในห้องให้มัน soft ขึ้น ช่วยกรองความร้อนได้เป็นอย่างดีด้วย เนี่ยเห็นไหมคะ เราสามารถปรับได้ปึ๊บ เห็นไหม แสงเปลี่ยนนะ ความโปร่ง ความสว่าง ปรับได้ทั้งหมดเลย โอ้ สวยสวยสวย แล้วพื้นที่ในห้องนี้ยังไม่หมดค่ะ นี่ยังมีด้านนี้คือจัดพื้นที่ไว้ให้สามารถทำ walk-in closet ได้ง่ายมากๆ นี่เห็นไหม อยากได้ห้องที่มิดชิด ก็แค่เพิ่มฉากกั้น เพิ่มบานปิดเข้ามา แล้วแต่ไอเดียการตกแต่งของคุณได้เลยต่อไปเป็นห้องนอนที่สองค่ะ กับห้องนอนที่สามเนี่ยต้องบอกว่าขนาด sizing ต่างๆ นี่ใกล้เคียงกันทั้งหมดเลย บรรยากาศความน่าอยู่ความโปร่งสบาย ceiling สาม เมตร แล้วก็พื้นที่สำหรับการวางเตียงใหญ่เนี่ยทำได้เหลือเฟือค่ะ เฟอร์นิเจอร์อื่นๆ ข้าวของเครื่องใช้ตู้เสื้อผ้าจัดวางได้ทั้งหมด แล้วก็รวมถึงอย่าลืมนะคะ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว โอ้โหชอบสุดๆ โอ้ย ห้องน้ำเนี่ยโปร่งสว่างมาก อ่า มาดูต่อค่ะ นี่ข้ามฝั่งกันมานะคะ จากห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สาม โอ้ เนี่ยเห็นไหม คือการตกแต่งการใช้โทนสีในแต่ละห้องเนี่ย มันก็จะให้ feeling ให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันไป แต่ว่าความสบายเนี่ยไม่ได้ต่างกันเลย อย่างที่บอกห้องกว้าง วางเตียงใหญ่ได้ มีตู้เสื้อผ้า มีข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวครบทุกอย่าง และห้องน้ำส่วนตัวอีกนั่นแหละ โอ้ ดีที่สุดอ่ะ โอ้ บ้านนี้นี่สวยจริงๆ อ๋อ แล้วก็สเปควัสดุดีด้วยนะคะ อย่างพื้นเนี่ย ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนเนี่ย เป็นพื้น เอส พี ซี เหมือนไม้นะ แต่ว่าแข็งแรงทนทานกว่าเยอะ ไม่กลัวน้ำ ไม่กลัวปลวกค่ะ พื้นที่บนชั้นสองเนี่ยยังไม่หมด นอกจาก สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ โถงกลางใหญ่ๆแล้วเนี่ย มีหนึ่งห้องอเนกประสงค์ด้วยค่ะ อยู่ด้านนี้ นี่ค่ะ ว้าว ลงตัวมากเลยค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์ที่สามารถใช้ประโยชน์ได้อเนกอนันต์จริงๆ ก็แล้วแต่นะคะ เจ้าของบ้านจะใช้อะไร นี่ อันนี้เป็นห้องสำหรับลูกชาย มานั่งแคสเกมนะ โอ้โห แฮปปี้ มีความสุข หรือว่าจะเป็นห้อง ห้องสมุดก็ได้นะ สำหรับคนที่เป็นหนอนหนังสือชอบอ่านหนังสือ อยู่เงียบๆเนี่ย มีสมาธิอย่างแน่นอน ห้องทำงานส่วนตัวของคุณพ่อ โอ้โห ดีมากเลย เอ๊ะ แล้วนี่ห้องอะไร เป็นห้องที่มีระเบียงส่วนตัวด้วยค่ะ อุ้ย โอเคนะ เป็นมุมนั่งเล่น outdoor ได้เลยเนี่ย ออกมาดู ออกมาดู โอ้โห นี่ไง โอ้ย คือ การใช้ประโยชน์พื้นที่ของบ้านนี้เนี่ย อืม มันทำให้คนอยู่อาศัยเนี่ย มีความสุข แล้วก็ได้ความสะดวกสบายไปทุกๆพื้นที่เลยทีเดียวแหละ เฮ้ย ชอบนะเนี่ย มุมนั่งเล่น outdoor แบบเนี้ย แดดร่มลมตกอากาศดีๆนะ เฮ้ย มีความสุขอะ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ The Rux กรุงเทพกรีฑารามคำแหงก็คือ Location ค่ะ ตำแหน่งที่ตั้งของโครงการเนี่ยถือว่าอำนวยความสะดวกได้ดีเลยนะ เพราะตัวโครงการเนี่ยอยู่บนถนนราชพัฒนาค่ะ หรือว่าซอยมิสทีนนั่นเอง โอ้ ถนนใหญ่สี่เลน แล้วก็อยู่ใกล้มากๆนะ กับจุดเชื่อมต่อถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกทำให้การเดินทางเนี่ยมีตัวเลือกที่หลากหลายค่ะ เอาอย่างแรกเลยไปใกล้ที่สุดก็ได้ค่ะ เชื่อมต่อกับถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ ระยะห่างสักประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเอง ส่วนเส้นทางที่สองก็คือใช้ถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกไปเชื่อมต่อกับถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ เสร็จแล้วก็ทะลุไปขึ้นทางด่วนศรีรัตน์ตรงแถวแถวแยกศรีนครินทร์ก็ได้อีกเช่นกัน หรือเส้นทางที่สามก็คือใช้ถนนราชพัฒนานี่แหละค่ะ ไปออกที่ถนนรามคำแหงก็ได้ หรือว่าทะลุไปทางถนนร่มเกล้าก็ได้ อ๋อ แล้วก็ตรงถนนราชพัฒนาที่เชื่อมต่อกับรามคำแหง อนาคตอีกไม่กี่ปีค่ะ มีรถไฟฟ้าสายสีส้ม สถานีราชพัฒนาเนี่ยอยู่ตรงปากซอยพอดีพอดี เนี่ยเห็นไหมตัวเลือกในการเดินทางหลากหลายมากๆ เอาเป็นว่าเลือกให้เหมาะสมกับจุดหมายปลายทางของคุณก็แล้วกัน ภายในโครงการนะคะ เป็นบ้านเดี่ยว Minimal Luxury แบบนี้แค่ สี่สิบเก้า ยูนิตเท่านั้นเอง รับรองว่าการอยู่อาศัยเนี่ยเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวอย่างแน่นอน ถึงโครงการจะไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่า Facility เนี่ยเขาจัดไว้ให้ดีเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องของการรักษาความปลอดภัยค่ะ รปภกล้อง ซี ซี ที วี เนี่ยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ประตูรั้วโครงการเนี่ยเป็น double gate นะคะ ตอนกลางวันแบบนี้เนี่ยเขาก็จะใช้ไม้กระดกเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ลูกบ้านใช้ Easy Pass อ่ะขับรถเข้ามาปุ๊บ ไม้กระดกเปิดทันที ส่วนตอนกลางคืนตั้งแต่ประมาณสักหนึ่งทุ่มขึ้นไปจนถึงหกโมงเช้าเนี่ยเขาจะเพิ่มในส่วนของประตูเหล็กบานเลื่อนขนาดใหญ่เลย เห็นไหมได้ความปลอดภัยมากขึ้นในยามค่ำคืน โอ้อยู่แล้วอุ่นใจ พื้นที่ส่วนกลางของที่นี่ก็จัดไว้ให้สวยงามค่ะ ก็คือความสวยงามเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่ main gate ทางเข้าโครงการเลยนะ โอ้โห เป็น ป้ายสีขาวขนาดใหญ่ดู clean สะอาดตามากๆ แล้วก็กิจกรรมในพื้นที่ของโครงการนะคะ เตรียมไว้ให้มีทั้งโต๊ะพูลนะ มีแอร์ฮอกกี้ด้วย มี party room ด้วย เออ อยากจะจัดปาร์ตี้กับเพื่อนๆ มาใช้พื้นที่ส่วนกลางได้ค่ะ เขามีครัวกลางเตรียมไว้ให้อีกต่างหาก แล้วก็ด้านนอกเนี่ยก็มีมุมนั่งเล่นพักผ่อน มีพื้นที่สีเขียว มีลานสเก็ตด้วย โอ้โห สุดยอด อ๋อลืมบอกไปจาก main gate เข้ามานะคะ ถนน main เนี่ยของโครงการกว้าง สิบสอง เมตร ปูสแตมป์คอนกรีตเนี่ยสวยๆเลย คือสรุปว่าที่นี่ทำออกมาสวยทั้งโครงการค่ะ ตัวบ้านเป็นสไตล์ Minimal Luxury นะคะ โอ้โห โมเดิร์นเข้ากับยุคสมัย แล้วก็ที่สำคัญพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านเนี่ยออกแบบมาเพื่อรองรับการอยู่อาศัยของทุกช่วงวัย นั่นก็คือ All Gen นั่นเอง แบบบ้านที่นี่มีให้เลือกหลายแบบหลายขนาดนะคะ มาดูได้เลยตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ขึ้นไปจนถึง สองร้อยสามสิบ ตารางเมตร หรือถ้าใครต้องการหลังใหญ่พิเศษ พื้นที่ใช้สอยเยอะเป็นพิเศษ ก็ต้องลองเข้ามาดูด้วยตัวเอง มีให้เลือกอย่างแน่นอนที่นี่ The Rux กรุงเทพกรีฑา รามคำแหง ขอบคุณมากๆที่ติดตาม สวัสดีค่ะ